ค่ะรูนตัวที่เจ็ดนะคะ เกมโบ เกมโบนะคะ เป็นลักษณะกากบาทแบบนี้นะคะ หรือเป็นลักษณะของการ ผูกแบบกล่องของขวัญนะคะ ให้นึกถึงกล่องของขวัญเนาะ การของขวัญคืออะไรการได้รับนะคะ การได้อ๋อได้รับ การ ได้มีหุ้นส่วนนะคะ การแต่งงาน เออ ได้การแต่งงานด้วยนะ การ ตกลงนะคะ ตกลง ตกลงในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่า เออจะเป็น เรื่องการงานนะคะ การลงทุนร่วมแรงร่วมใจนะคะ หรือว่าการตกลงอ่ะเป็นแฟนกันละ คบกันละ เดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้ว แบบนี้เลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ เป็นรูนที่ดีตัวหนึ่งนะคะ รูนตัวนี้มาอาจจะได้ของขวัญก็ได้เนาะ มีคนให้ของขวัญนู่นนี่นั่นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูนตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นเหมือนลักษณะเหมือนตัว พี นะคะ เรียกว่ากวนโจ กวนโจนะคะ กวนโจ หมายถึง โอ้ รูนตัวนี้มาเหมือนตัว พี แต่อ่านว่ากวนโจนะ เหมือนจะได้รักแท้ จะได้ข่าวดีนะคะ จะมีความสุข นะคะ มี มีชีวิตชีวานะคะ มีชีวิตชีวา รู้สึกชีวิตช่วงนี้ดีๆนะคะ จะไป จะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ถือเป็นรูนที่ดีหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนตัว H H นะคะ ฮากาซัสนะคะ ฮากาซัสคือนะคะ ความหวาดกลัวนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ สิ่งที่เราเก็บซ่อนเอาไว้ นะคะ ทด เอ่อ เป็น เป็นช่วงเวลาของการที่ทดสอบนะคะ จิตใจ สภาพจิตใจของเราว่านะคะ เข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งนะคะ พอรูนตัวนี้นะคะ พอเราได้รูนตัวนี้มา มันจะเกิด เอ่อ เกี่ยวกับเหตุการณ์ เหตุการณ์ประหลาดเนาะ เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น แล้วก็เหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ หรือในสภาวะจิตใจเราอะที่เราต้องการควบคุมเนี่ยนะคะ เราควบคุมสภาวะจิตใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อรูนตัวนี้มาเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น หมายถึงให้เราต้องควบคุมอะเนาะ เอ่อ เอาชนะ จิตใจของตัวเองให้ได้ นะคะ รูนตัวนี้นะคะ ด้านไหนก็นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกัน นะคะ กับด้านไหนก็เหมือนกันเนาะ ไม่มีกับหัวตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ นอร์ดิส นะคะ นอร์ดิส คือนะคะ ความลังเล ความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองดีไหม จะยังไงในความลังเลนะคะ ความ ข้องใจสงสัยนะคะ การที่ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เอ่อ จะทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ มีความลังเลอยู่ในตัวนี้นะคะ กับ วนยังไงนะคะ ก็ความหมายก็จะเหมือนเดิมเนาะ ก็คือความลังเลความยังที่ยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรนะคะ ต่อไปนะคะ เหมือนตัว I ice ice เลยค่ะ ice ที่แปลว่าน้ำแข็งเลยนะคะ เป็นน้ำแข็งแท่งๆแบบนี้นะคะ ก็หมายถึงความนะคะ ความอึดอัด ความความล่าช้านะคะ ความกดดันต่างๆนะคะ ที่อยู่ข้างในนะคะ ความที่ ไม่ชัดเจนนะคะ ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เหมือนยังไม่สามารถขยับเขยื้อนนะคะ ไม่สามารถ จะทำอะไรได้ตอนนี้ต้องอยู่นิ่งๆนะคะ ต้องรอเวลานะคะ สำหรับน้ำแข็งตัวนี้ เจราค่ะ ตัวนี้คือเจรานะคะ คือการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ ได้ด้วยนะคะ การ ที่เออเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยนะคะ เป็นช่วงของเราที่เราจะเก็บเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ เก็บเกี่ยวความสำเร็จแล้วนะคะ ทำอะไรไปก็ผลผลที่เรากระทำไปแล้วนั้นนะคะ จะกลับมาหาเราละตอนนี้นะคะ เราจะจะประสบจะได้ผล ผลเขาเรียกอะไรผลที่เราทำไว้เหรอ ผลเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ลงทุนลงแรงไว้ตอนนี้นะคะ มันมันเสร็จละ ทีนี้เรารอรับผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ รูนตัวนี้เนาะ แบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันนะคะ อยู่ด้านไหนความหมายเหมือนกันนะคะ รอนะคะ รอเก็บเกี่ยวความสุข ความสำเร็จนะคะ ก็นะคะ แล้วก็นำไปต่อยอดกันเพิ่มเติมไปหาความรู้กันเพิ่มเติมให้มากๆกว่านี้เนาะ เพราะที่อาจารย์แบบ เอามาบอกความหมายตรงนี้ก็แค่แบบแค่ในแบบสั้นๆเองนะคะ คนเอ่ออีกหลายๆคนก็สามารถแบบนำไปต่อยอดให้มันเยอะแยะความหมายมากมาย ตัวนี้ก็อยากมาเอ่อโฆษณาขายของตัวเองบ้างนะคะ อาจารย์ก็ได้ทำนะ เป็นคนที่ชอบก็เลยลองผิดลองถูกเนาะเนี่ยทำอักษรรูนทำด้วยตัวเองเลยนะ ทำทีละตัวทีละตัวนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างดีนะคะ ถึงกล่องก็จะแบบเออดูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เออไม่ชอบกล่องก็ไปหากล่องไม้ไปหาอะไรสวยๆมาใส่กันนะคะ อาจารย์ก็สามารถเออจัดหาให้ได้เท่านี้ เพราะว่าเราทำมาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะคะ อยากให้ให้เออหมอดูบ้านเรานะคะ หรือคนมือใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปซื้อของแพง ซึ่งซึ่งถ้าซื้อของนอกเนี่ยมันก็จะแพงเนาะ ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ชุดนะของอาจารย์นะเนาะ เหลือสีม่วง เหลือสีเหลืองเนาะ แล้วก็เหลือ ที่เป็น glitter ไม่รู้ไปไปวางไว้ตรงไหนเนาะ แล้วก็มีสีดำตัวนี้เนาะที่ทำตัวนี้ไม่ขายเนาะ ตัวนี้เอาไว้ใช้เองนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ที่ตามตามรับฟังกันมาจนจบ บางคนก็คงกดหนีไปแล้วแหละนะพูดอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสับสนอึกอึกอักอักอะไรอย่างนี้นะคะโอ้ได้แค่นี้แหละนะคะ เอ่อถ้าใครสนใจนะคะเอ่ออักษรรูนเนี่ยแหละนะคะอักษรรูนที่อาจารย์ทำเอาไว้เอาไว้ทำนายกันเล่นๆเนาะเอาไว้แบบ เอ่ออะไรเป็นอะไรที่แบบ คนที่ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นหมอดูเงี้ยก็ก็สามารถดูได้นะเพราะอาจารย์จะมีแบบเป็นคู่มือเล็กๆให้นะความหมายแบบสั้นๆให้เนาะให้เราไปไว้แบบเปิดการเวลาแบบไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเออจะตัดสินใจไปในแนวทางไหนดีมันดีหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะก็ติดต่อมาทาง Facebook ได้นะ Messenger นะคะ หมอเอ่อหมอดูคือฉันนะคะ Facebook หมอดูคือฉันนะคะชุดหนึ่งไม่แพงนะคะชุดละไม่แพงเลยนะคะมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตามกันนะคะถ้าอาจารย์มีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอนะคะมาแบ่งปันฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดีค่ะ